เจอกับต้นไทรต้นหนึ่งลูกเนี่ยสุกแล้วก็นกต่างๆหลายชนิดนะครับกำลังกินลูกของเขาอยู่ไทรพวกนี้เนี่ยนกชอบกินมากนะครับเนี่ยกำลังสุกเลยพี่ๆดู ผมจะเดินทางไปเยี่ยมลุงนะครับที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในกระต๊อบนะครับเป็นลุงกะเหรี่ยง มาเจอเข้ากับรอยเท้าของสัตว์บางอย่างนะครับ นี่รอยเท้าตรงนี้นะครับ มาถึงไร่แล้วก็กระต๊อบของลุงคนป่าแล้วนะครับไม่รู้ว่าลุงแกอยู่หรือเปล่านะ มังโจ มังโจ ลุงครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกคนครับผม wat ครับ พี่ๆครับวันนี้ผมกลับเข้ามาในป่าแล้วครับ ก็สวัสดีปีใหม่พี่ FC ทุกๆคนนะครับ นะปีใหม่ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีกับพี่ FC ทุกๆคนนะครับรวมถึงตัวผมด้วยครับขอให้พี่ FC สุขภาพแข็งแรงนะครับไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในป่าครับ ผมเดินทางเข้ามาเจอกับต้นไทรต้นหนึ่งเป็นต้นที่ใหญ่มากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยลูกเนี่ยสุกแล้วก็ นกต่างๆหลายชนิดนะครับกำลังกินลูกของเขาอยู่ นะเสียงนกเนี่ยร้องมาก นะครับร้องดังมากพี่ๆลองฟังดูครับ นกเนี่ยน่าจะหลายชนิดเลยครับ นี่เลยจะให้พี่ๆดูลูกไทรครับผม นี่นะ นี่ ลูกไทรพวกนี้เนี่ยนกชอบกินมากนะครับเนี่ยกำลังสุกเลยพี่ๆดู กลิ่นหอมด้วย นี่เลยครับ วันนี้ผมเข้ามาในป่าเพียงคนเดียวครับนะคนอื่นเขาไม่ได้มากับผม นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยผมจะเดินทาง <coughs> วันนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปเยี่ยมลุงนะครับที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในกระต๊อบ นะครับไม่ได้มาหาแกนานละเป็นลุงที่ ผมเจอนานแล้วแหละไม่รู้ว่าพี่ๆยังจำกันได้หรือเปล่านะครับเป็นลุงกะเหรี่ยง นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางไปหาแกดีกว่า ผมเดินลงมาจากเขาเรื่อยๆครับพี่ๆเพื่อจะลงไปที่ กระต๊อบของลุงกะเหลี่ยงนะครับ จะบอกว่าทางเนี่ย มันไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับพี่ๆนะเพราะว่าผมไม่ได้มานานแล้วครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจอกระต๊อบของแกหรือเปล่า เพราะว่าทางมันรกมากนะครับ แล้วก็มันมีหลายเส้นมากๆครับ เหมือนมีคนเนี่ยเขามาหาของป่าเยอะนะครับ โอ้โห ยิ่งเข้ามาในป่าลึกแบบนี้เนี่ย รู้สึกว่าเย็นมากครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยมีลมตลอดเลยพี่ๆมันเป็นลมหนาวนะครับ ผมลงมาถึงลำธารแล้วครับ ผมเนี่ยเดินตามลำธารขึ้นมาเรื่อยๆพี่ๆมาเจอเข้ากับ เหมือนจะเป็นรอยเท้าของสัตว์บางอย่างนะครับ เนี่ย รอยเท้าใหญ่มากเลยพี่ๆนี่นะครับ นี่รอยเท้าตรงนี้นะครับ เนี่ย รอยเท้าขึ้นไปด้านบนนู้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์อะไรนะครับแต่รอยเท้าใหญ่มาก ถ้าจะให้สันนิษฐานเนี่ย ผมว่าน่าจะกระทิงหรือเปล่า นะครับ ผมจะเดินขึ้นไปในลำธารเรื่อยๆครับไปหากระต๊อบของลุงเขา ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะหลงเลยนะครับ เดินมาได้อีกสักพักใหญ่ๆครับ ผมรู้สึกว่า น่าจะใช่ ด้านบนนี้แล้วแหละนะครับที่ผมเคยมาหาลุงแกเมื่อ นานแล้วแหละนะครับเคยมานอนแล้วก็เคยเอาของฝากมาให้เขานะครับ ผมจำลำธารเส้นนี้ได้นะครับ ต้องบอกพี่ๆอย่างนี้ครับ ในป่าลึกเนี่ยลำธารในป่านะครับ มันมีเยอะมาก มันมีแยก ลำธารเยอะมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจำให้ดีนะ ลำธารแต่ละลำธารมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมมาเจอคล้ายกับแอ่งน้ำที่เขาเนี่ย นะครับ เอาหินเนี่ยขึ้นมา คล้ายๆกับเป็นแอ่งเอาไว้ กรองน้ำกินนะครับ เนี่ยเขาจะเอาหินขึ้นมาเรียงไว้ด้านข้างแบบนี้นะพี่ๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีปลาด้วยพี่ๆ มันมีปลากั้งด้วยนะตัวหนึ่งเนี่ย พี่ๆเห็นนั้นปะ นี่เลยครับปลากั้ง อยู่นิ่งมาก เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ผมคิดว่า กระต๊อบของลุงเขาน่าจะอยู่ด้านบนนี้แหละ ไป ว้าว พี่ๆครับ ผมมาถึงไร่แล้วก็กระต๊อบของลุงคนป่าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าลุงแกอยู่หรือเปล่านะ ผมจะลองตะโกนเรียกดูครับ มังโจ้ เออมังโจ้ ลุงครับ อยู่เปล่า เงียบมากๆเลยพี่ๆ ไม่รู้ว่าลุงแกอยู่หรือเปล่านะครับ ว้าว ผมไม่ได้มาที่นี่เนี่ย หลายเดือนแล้วครับ นะบรรยากาศตรงนี้ก็ยังดีเหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าไร่นะครับไร่เขาเหมือนว่ายังมีคนมาถางนะพี่ๆดู เพราะว่าดูแล้วมันไม่รกมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เจ้าของเนี่ยไปไหนนะครับ ผมพยายามตะโกนเรียกดังมาก ไม่มีใครตอบเลย <coughs> มงโจ้ กระต๊อบหลังนี้เลยพี่ๆ ไม่รู้ว่าเจ้าของเนี่ย แกไปอยู่ไหนนะครับ นะปกติผมมารอบที่แล้วเนี่ยก็เห็นว่าแกถางหญ้าถอนหญ้าแถวนี้แหละนะครับ แต่รอบนี้ ไม่รู้ว่าแกไปไหนหรือว่ากลับไปที่หมู่บ้านหรือเปล่านะครับ ไปซื้อของกินของใช้นะครับ เอามากินในป่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกพี่ FC เลยครับ ลุงแกเนี่ยก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนะครับ ก็อาจจะปลูกพวกพริกผักเอาไปขายในหมู่บ้านนี่แหละนะพอได้ค่า พวกเครื่องปรุงอาหารพอมาทำกินนะครับ นะรายได้แกก็ไม่มีนะครับ ป่าสวยงามมากเลยครับพี่ๆนะบรรยากาศดีมากลมก็เย็นๆคืนนี้ผมจะมานอนในกระต๊อบของแกหนึ่งคืนก็เดี๋ยวจะเอาของฝากเนี่ยเก็บไว้ถ้าไม่เจอแกนะพี่ๆไปเดี๋ยวเราไปดูกระต๊อบใกล้ๆกันดีกว่า โว้ กระต๊อบหลังนี้ดูแล้วยังพออาศัยนอนได้ครับ นะสภาพยังนอนได้พี่ๆผมลองโยกดูแล้วนะครับ ไม่มีเสียงก๊อกๆแก๊กๆนะครับ แกน่าจะนอนเปนะเนี่ยเปของแกนะครับ โอ้นอนที่นี่ ผมว่าคืนนี้น่าจะหนาวมากเลยแหละ เพราะว่าแค่ตอนนี้เนี่ยยังรู้สึกหนาวเลย หม้อไหอยู่ฝั่งนี้นะครับทั้งหม้อทั้งจานแล้วก็ช้อนต่างๆด้านล่างนี้จะเป็นกองไฟนะครับพี่ๆเนี่ย แต่ว่ากองไฟกองนี้เขาน่าจะไม่ใช้ละ น่าจะมาใช้ตรงนี้แทนหรือเปล่าเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามารอบที่แล้วเนี่ยถ้าก่อไฟด้านล่างนี้นะครับ ควันเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วก็แสบตามากเพราะฉะนั้นลุงเขาอาจจะย้ายกองไฟแล้วครับ นะ พี่ๆครับเดี๋ยวเราวางข้าววางของเก็บกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มทำอาหารกินกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้เดินทางมาไกลครับเหนื่อยมาก นะมาครับ วางกระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราออกไปหาของกินกันดีกว่าพี่ๆไม่รู้ว่าในบริเวณตรงนี้มีอะไรให้เราพอกินได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูบนไร่ด้วยครับบนไร่เขา นะถ้ามีพริกมีมะเขือก็จะเด็ดมากินครับผมไป นี่ได้มาแล้วครับพี่ๆ ถ่านเนี่ย มันยังมอดไม่หมดนะครับพี่ๆ ผมคิดว่าเจ้าของเนี่ยแกน่าจะออกไปก่อนหน้าผมนะครับ น่าจะประมาณชั่วโมง หรือไม่ก็ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ นะเพราะว่าถ่านมัน ยังเหลือนะครับ พี่ๆครับ ตอนนี้มืดมาแล้วครับนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย เหลือแกงกับผักต้มนะครับ เดี๋ยวเอาผักไปต้มเสร็จจะกินข้าวแล้วครับ นี่ผมมีน้ำพริกกากหมูมาแนะนำพี่ๆครับนะ จะบอกว่าอร่อยมาก เพราะว่าผมลองกินแล้วนะครับ ห่อละ 50 บาท ถ้าพี่ๆสนใจก็นี่นะครับ แอดไลน์ได้นะ วันนี้เดี๋ยวผมจะกินกับข้าวด้วย น้ำพริกกากหมู ผมจะเทสักครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเทหมดเดี๋ยวจะกินไม่หมดครับ กินคนเดียว กับข้าวเสร็จแล้วครับพี่ๆ นะ จะบอกว่าวันนี้กินข้าวดึกอีกตามเคยครับผม 1 ทุ่มแล้วครับ กว่าจะได้กินข้าวนะ ก็อย่างที่พี่ๆ FC เห็นเลยครับ ผมเนี่ยทำกับข้าวคนเดียว หุงข้าว หาผักหาอะไรเงี้ย ผมทำคนเดียวครับผม มันก็เลยช้านานหน่อย แต่ก็นี่เลยครับ อย่างที่พี่ๆ FC เห็นนะ สุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่หน้าตาไม่รู้ว่าน่ากินหรือเปล่านะครับ มีมะเขือพวง มะเขือเปราะต้ม แล้วก็อันนี้เป็นหัวปลีต้มครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมะเขือเปราะไทย น้ำพริกกากหมู แล้วก็น้ำพริกกะปิ อันนี้เป็นแกงเต่าล้างนะครับ ใส่ปลากระป๋อง นี่เลย หน้าตาก็ประมาณนี้พี่ๆ นี่เลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวครับผม หิวข้าวมากๆเลยครับผมนะแต่เรามากินข้าวกันดีกว่าพี่ๆมาครับ เปิดข้าวเลยนะครับนะวันนี้กินข้าวใช้มือนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันได้อรรถรสกว่า <coughs> มะเขือเปราะครับผม ผมเนี่ยคิดว่าในคืนนี้นะครับนะลุงแกน่าจะไม่กลับมากระต๊อบแล้วแหละนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า ก็กลับมาหรือไม่กลับมาไม่รู้นะครับ แต่ว่าของฝากเนี่ย ผมจะแขวนเอาไว้ให้แกครับ นี่เลยครับพี่ๆหัวปีครับผม หัวปีต้ม ครับพี่ FC แกงเต่าล้างครับ อร่อยมากครับ เข้ากับปลากระป๋องมากเลยครับ แกงเต่าล้างเนี่ย กินข้าวเสร็จได้สักพักหนึ่งผมก็มานอนเล่นในเปลนะครับนะให้อาหารย่อยครับ โอ้ตอนนี้อากาศเย็นขึ้นมากๆครับ จากตอนที่นั่งกินข้าวเนี่ยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยเย็นมากๆเลยครับ โอ้ย ก็ด้านข้างนี้นะครับ ผมจะเก็บมีดไว้ตรงนี้นะครับ ของที่สำคัญนะครับ อาวุธอะไรเงี้ยควรจะเก็บไว้ใกล้ตัวครับผม เพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์หรือว่าอะไรที่มันแบบ ที่เราไม่ทันตั้งตัวพี่ๆเราจะได้เอามาใช้ได้นะครับ คืนนี้คงจะนอนแล้วครับ อากาศเย็นมากเลย โอ้ สวัสดีตอนเช้าพี่ๆทุกคนนะครับ เช้านี้ โอ้อากาศเย็นมากเลยครับ เย็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ นะครับ อุณหภูมิเนี่ยผมว่าประมาณ 15 องศาได้ แต่ผมไม่มีแท่นวัดนะครับ ยังไม่ได้ซื้อเลย <coughs> ก็เช้าๆแบบนี้นะครับ ผม นะครับชงอะไรกินนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็น ชงกินเนี่ยมันจะได้อุ่นๆนะครับร่างกาย ผมรอลุงเจ้าของกระต๊อบเนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็รอตั้งแต่ช่วงเช้าจนตอนนี้จะ9 โมงแล้วครับ ผมยังไม่เห็นว่าลุงแกจะกลับมาเลยนะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าในเช้านี้ หรือว่าแกอาจจะมาช่วงเย็นหรือเปล่านะครับ โอ้ก็ <coughs> ของฝากเนี่ยผมเอาไว้ในบ้านเขานะครับ แขวนไว้ด้านบนนะเผื่อว่าถ้าแกมาแกก็อาจจะได้กิน มีพวกมาม่า มีพวกปลาแห้งนะครับ ของกินของแห้งนะครับ ที่เก็บไว้ได้นานๆนะก็เอาไว้ให้แก <coughs> ข้างในบ้านนะครับ ก็เช้านี้ผมคงจะต้องออกเดินทางต่อละนะครับ คงจะไม่ได้อยู่รอลุงเขาแล้วนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆบ๊ายบายครับ